กว่าจะมาเป็นพระมหาพุทธ แล้วก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ มีเรื่องราวมากมายหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทุกคนก็มีสิทธิ์ ประสบพบเจอกันทั้งนั้น บางเรื่องก็สมหวัง บางเรื่องก็ผิดหวัง บางเรื่อง ก็ประสบความสำเร็จ บางเรื่องก็ยังค้างคาอยู่ บางเรื่องก็รู้สึกว่าตัดสินผิดพลาดไปนะก็มี หลากหลายในชีวิต เป็นมิติ ให้ได้แลเห็นว่า ชีวิตของคนเราในการย่างก้าว ก็ย่อมที่จะได้ประสบพบเจอเรื่องราวมากมายที่ได้ ถาโถมโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิต แล้วก็ให้เราได้ รู้จัก ใช้สติใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาชีวิต ที่เกิดขึ้นในแต่ละโอกาส ถ้าจะกล่าวไป อีกอย่างเขาบอกว่า อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคือบทเรียนที่ล้ำค่า หรือท่านทั้งหลายที่อาจจะเคยได้ยินว่ามารไม่มีบารมีก็ไม่เกิด ชีวิตของคนเรานี่ก็ ย่อมมีรสชาติเช่นนั้น จะต้องเจอเรื่องทั้งเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดี นะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เชื่อเรื่องของ วิบากกรรม ที่เราได้สร้างสมอบรมมาตั้งแต่เก่าคราวก่อน อาตมาภาพมาถึงวันนี้ได้ก็รู้สึกภาคภูมิใจ ผลงานต่างๆที่ได้สร้างสมอบรมเอาไว้ นึกคิดเมื่อไรก็ภาคภูมิใจ แล้วก็สุขใจ ที่ตนเองนั้นได้มีโอกาส ตอบแทน พระพุทธศาสนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา อาตมาภาพนั้นเองก็ บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณร อายุ 14 ปี บวชเรียนเขียนอ่านมาถึงอายุ 19 ปีที่ วัดอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ บวชกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด บุรีรัมย์วัดกลางพระรามหลวง บวชเรียนเขียนอ่านมา ถึงอายุ 19 ปี ตรงนี้ก็มีความ คิดเป็นผู้ใหญ่แล้วว่าอยากจะ เดินตามฝัน เหมือนกับดวงตะวันนะเวลา ขึ้น แล้วก็ต้องเดินไปขึ้นไปแล้วก็ ไปลง ขึ้นจากทิศตะวันออกก็ไป ลงที่ทิศตะวันตก ก็คิดว่าอยากจะ เสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยากจะ เสาะแสวงหาความท้าทายในชีวิต แล้วก็อยากจะศึกษาเล่าเรียนต่อไป ในเมืองใหญ่ก็คือเมืองโคราช หรือว่านครราชสีมา ทีนี้ก็อายุ19ปี ก็คุยกับเพื่อนว่าเราจะ ไปอยู่โคราช ใครจะไปฝาก นะก็หาหนทางกันไปเรื่อย ไปไปมามาเพื่อนก็ มีหลวงปู่ ชื่อว่าหลวงปู่โฮมนะซึ่งท่านเป็นผู้มีพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ที่อาตมาภาพได้มีวันนี้ได้ ก็มีเพื่อน ด้วยกันนะรวมอาตมาภาพก็3รูปก็คืออาตมาภาพแล้วก็ อดีตสามเณรสมหมายอดีตสามเณรเฉลิม คุยกัน ว่าเราอยากจะไปศึกษาเล่าเรียนที่จังหวัดนครราชสีมา ก็ไป ขอความเมตตา กับหลวงลุงของสามเณรเฉลิมก็คือหลวงปู่โฮม หลวงปู่ท่านก็เมตตามากถึงเวลาท่านก็นำมาฝากที่ วัดใหม่อัมพวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมื่อนำมาฝาก วัดใหม่อัมพวันหลวงพ่อท่านเจ้าวาด ท่านก็รับเลย รับอาตมาภาพได้ อยู่ที่วัดใหม่อัมพวันแต่ก็อยู่แบบเหมือนกับว่าไม่เคยชิน อยู่ไปอยู่มาก็ไปรู้จักคุณโยม จันทร์ นะชื่อว่าจักรจันทร์ซึ่งเป็นอดีตสามเณรจักรจันทร์นี่ดังมากมีชื่อเสียง ในจังหวัดนครราชสีมาก็คือท่านเป็น สามเณรที่เสียงดีมาก เรื่องของการว่าเป็นทำนองแหล่เรื่องของการชี้แจงแสดงธรรมแต่ว่า ท่านก็สึก แล้วก็ ไปทำหน้าที่ของท่าน ในหมู่บ้านแล้วก็ยังรับงานก็คือเรียกขวัญนาค บ้านท่านก็อยู่ที่อำเภอด่านขุนทด แต่เวลามี งานก็คือเรียกขวัญนาคท่านก็จะต้องมาที่วัดใหม่อัมพวันในเมืองโคราชเดินทางจากอำเภอด่านขุนทด มาที่ในเมืองโคราชก็จะมาพักอยู่ที่วัดใหม่อัมพวัน อาตมาภาพเองก็ เพิ่งจะไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยชินการเป็นอยู่ก็เหมือนกับอยู่ไม่สนุกนะ คิดถึงบ้านก็ไม่เคยจากบ้านมาเลย ชีวิตทั้งชีวิต แล้วเมืองโคราชนี่ก็เป็นเมืองใหญ่ด้วยนะเมืองใหญ่มาก เมื่อมาอยู่กับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดใหม่อัมพวัน ก็ได้รู้จักคุณโยมจันทร์ พูดไปคุยไปคุยมาเกิดความสนิทสนม โยมจันทร์ก็เลยชวนอาตมาภาพว่าเณรไปจำพรรษาที่บ้านโยมไหม ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากกว่าไปก็ไม่ได้รู้เลยว่าบ้านของโยมจะอยู่ไกลหรือไกลแบบไหนสภาพความเป็นอยู่แบบไหนคือตอนนั้นก็เหมือนกับใจยังไม่อยากอยู่ในเมืองเหมือนกับ ไม่เกิดมันไม่มีความเคยชินในขณะนั้นนะ ก็เลย คุยกับเพื่อนที่ไปด้วยกันอดีตสามเณรสมหมายกับสามเณรเฉลิม นะก็เห็นดีด้วยกันว่าอยากจะไปกับ คุณโยมจันทร์ ท่านก็นำอาตมาภาพไปพบหลวงพ่อท่านเจ้าวาดแล้วก็อาสาว่าจะดูแลสามเณรต่อไปหลวงพ่อก็ ชี้โพรงให้กระรอกบอกว่าเนี่ยโยมจันทร์เนี่ยแกเป็นนักเทศดังมากมีชื่อเสียงแล้วก็เสียงดีมากว่าเลยว่าทำนี้ทำนองเดี๋ยวให้จันทร์ช่วยสอนเณรด้วยเด้ออะไรต่างๆประมาณนี้ก็ฝากฝังกันเสร็จสับเรียบร้อยคุณโยมจันทร์ก็นำมาที่ บ้านจบู นะวัดบ้านจบู พอนำมาเสร็จ ญาติโยมก็มาต้อนรับมากเลยทั้งหมู่บ้านซึ่งขณะนั้นก็มีหลวงปู่ท่าน อายุมากแล้วสายตาก็พร่ามัว อยู่รูปหนึ่งอาตมาภาพเป็นสามเณรไป3รูปก็ไปอยู่ จำพรรษาวัดบ้านจบู โอ้ญาติโยมเยอะมากนะมาต้อนรับก็ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้ ก็เลยอยู่ไปอยู่มาก็รู้จักมักคุ้นนะก็คือมีสามเณร3รูปมีพระรูปหนึ่ง ทีนี้ก็มีเด็กก็เริ่มเข้ามาเล่นเล่นไปเล่นมาเกิดความสนิทสนมมีความผูกพันกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ไปไปมามาเด็กก็ไปชวนเพื่อนมาอีกจาก1เป็น2จาก2เป็น4ไปไปมามาเด็กวัด มีประมาณ 20-30 กว่าคนมานอนแต่ละค่ำคืน ก็คือลูกชาวบ้าน ถึงเวลาก็ กินข้าวในบ้านเสร็จก็มานอนวัดกันหมดเลยมาก็มาเล่นกันมาฟังเรื่องราว นั่นโน่นนี่สารพัดที่จะนั่งคุยกันไปบางทีก็เล่าเรื่องผีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยตามความสนุกสนานของเด็กนะ ก็อยู่กันไปแล้วก็นำเด็กถูพื้นถูศาลาปัดกวาดเช็ดถูดูแลทำความสะอาดวันเสาร์อาทิตย์ก็ช่วยกัน นะตัด หญ้าหรือว่าช่วยกัน พึงจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อวัดได้เราก็ทำกันไป ญาติโยมก็เลยเกิดความศรัทธามากขึ้นบอกว่าโอ้ไม่ใช่สามเณรลิงสามเณรข้างเด้นะอันนี้โยมคุณโยมยายแกเล่าให้ฟัง ตอนแรกก็คิดว่าเป็นสามเณรที่โยมก็คงจะเคยเห็น นะบางทีก็มีเณรอาจ จะดื้อบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะเณรบางทีก็ แกไม่รู้เนาะแต่ว่าบางทีก็ แกเคยเห็นเป็นลักษณะแบบสามเณรก็คือเด็ก คงจะเล่นกับเด็กทั่วไปบางทีก็ วิ่งเตะฟุตบอลเล่นกับเด็กในวัดบ้างอะไรบ้างสารพัดที่ แกเคยเห็นอาจจะเป็นเณรบวชหน้าไฟมั้งอะไรประมาณเนี้ยนะ เนี่ยอาตมาไปก็นำพาเด็กเยาวชนสร้างความดีเด็กมันก็มากแต่นี้ก็ติด นะมานอนวัดมากมาย ถึงเวลาก็ ไปเรียนกลับมาตอนค่ำก็ไปกินข้าวบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มานอนวัดเช้ามาก็ไปใส่เสื้อผ้าไปโรงเรียน แต่เสาร์อาทิตย์ก็จะมากองอยู่กับวัดหมดเลยนะ นอกจาก ใครที่เขามีงานจะต้องไปช่วยพ่อแม่อยู่ไรนาก็ไป ไปไปมามาก็ทำให้ศรัทธาของชาวบ้านมากขึ้นอาตมาภาพเองก็ มาเริ่มได้มีโอกาสตรงนั้นแหละที่ หลวงปู่ท่านเมตตาและก็สถานที่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่มีคุณูปการแก่อาตมาภาพมากพร้อมทั้งญาติโยมทั้งหลาย เป็นคนที่ขี้อายมากให้พูดไม่นี่ไม่กล้าเรียกว่า คือมีความรู้สึกอายตนเองว่า พูดไม่เก่งร้องเพลงไม่เพราะ แล้วก็ การเทศน์นี่มันเป็นเรื่องที่ จะต้องให้ทุกคนได้มามองอยู่กับคนคนเดียวนะพระรูปเดียว รู้สึกตนเองก็เกิดความสั่นประมานะ ก็เป็นคนที่ขี้อายมากนะพูดง่ายๆว่าแม้แต่สมัยเด็กเข้าแถว หน้าเสาธงก็จะต้องยืนอยู่ประมาณเกือบข้างหลัง ไม่กล้ายืนอยู่ข้างหน้านั่งเรียนเหมือนกันไม่กล้าที่จะนั่งข้างหน้า เกรง ครูด้วยแล้วก็อายด้วยก็มานั่งอยู่ประมาณข้างหลังนะ เป็นคนที่ขี้อาย <laughs> โดยสรุปทีนี้ก็ มาถึงวัน ก็เรียกว่า เมื่อนำศพไปป่าช้าไม่ฝังก็มีแต่เผาสองอย่างสองประการแค่นั้นแหละทีนี้ก็มาถึงเวลาเทศ ในวันเข้าพรรษาเนี่ยหลวงปู่ท่านก็อ่านหนังสือไม่เห็นหนนะ ภาษาโคราชก็บอกว่าไม่เห็นหนก็คือว่าสายตาท่านพร่ามัวเอาให้เณรอ่าน ใบลาน เทศโยมฟังที่นะหลวงปู่ท่านเมตตา ก็ เกี่ยงกันกับสามเณรสามรูปเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาก็เลยต้อง แบ่ง วันเทศกันแล้วก็ได้ ศึกษาเล่าเรียนที่เรา เรียนมาบ้างแล้วก็มานั่งหัดอ่านใบลานบ้างก็เทศโยมฟังไป เริ่มจับไมค์เริ่ม บรรยายไปอะไรไปก็เกิดความเคยชินเมื่อเกิดความเคยชินโยมก็ สวดมนต์ทำวัดให้เราจับไมค์นำพา ญาติโยมทำวัดเช้าเย็นนะก็เกิดการสวดมนต์แปลนะก็เริ่มกล้าไปกล้ามาก็จับไมค์แล้วก็เริ่มพูด นะทีนี้ก็ ไปไปมามาก็ วัดนี้ก็เงียบ โยม จันก็มาเสร็จก็บอกอ้าวให้สามเณรช่วยพูดหน่อยอะไรหน่อยโยมจะได้ไม่เหงา <laughs> ก็ ตอนแรกก็ประมาณเหมือนกันนะจับไมค์ไปพูดไปพูดมาพูดมาพูดไป ก็เลยทำให้เกิดความคุ้นเคย ก็ไม่ถึงกระทั่งว่ามือถือไมค์ไฟส่องหน้าหรอกแต่ก็ มีความรู้สึกว่าการจับไมค์ก็ไม่ประมาทเหมือนก่อนนะ ไปไปมาๆก็เลยทุกวันพระอาตมาภาพก็จะมายืนเป็นพิธีกรนะสอนญาติโยมด้วยหลักธรรมต่างๆนานาและก็ นำพาญาติโยมสร้างคุณงามความดีชักชวนประมวลญาติพี่น้องได้มีศรัทธาเข้ามาในวัดได้มาสร้างบุญสุนทาน เรามีโอกาสโชคดีแล้วมีพระมี สามเณรเป็นผู้มีศีลนะเราก็จะได้มาร่วมกันทำบุญกับผู้มีศีลก็ว่าไป <laughs> ตามที่ตนเองมีความเข้าใจศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านมา ทีนี้มาถึงวันหนึ่งก็คือพระเดชพระคุณพระอาจารย์ลี พระอาจารย์ลีท่านก็ มีเมตตามาบอกอาตมาภาพนะ ท่านชื่อจริงว่าท่านพระอาจารย์ชาติชายติควีโร นะหรือเรียกชื่อเล่นท่านว่าอาจารย์ลี พระอาจารย์ลีก็บอกว่าเณร สนใจเรื่องของการพูดไหมเรื่องของการโฆษกเรื่องของการเป็นพิธีกร เณรลองไปศึกษาการอบรมตรงนี้นะเณรจะทำให้ ต่อยอดมีความรู้สามารถที่จะเข้าใจหลักของการพูดเรื่องของการโฆษก เณรจะได้มีความรู้มีความสามารถนำมาประกาศศาสนาได้นำความรู้ต่างๆเหล่านี้แหละก็จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ก็เกิดความนึก สนใจ แล้วก็ อยากจะไปถามว่าอยู่ที่ไหนที่พระอาจารย์แนะนำมาท่านก็บอกว่าลองไปนะวัดสหกรณ์รังสรรค์ อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนั่นคือชีวิตหนึ่งที่ตัวเองได้เดินทางไกลมากที่สุดในชีวิตเลยเพราะไม่เคยไปไหนเลย มาโคราชก็ว่าไกลแล้ว ทีนี้ก็ไปจังหวัดสระบุรีโอ้ไปไม่ถูกเลยเหมือนกับว่ามันไกลมากแต่ก็ต้องไปเพราะว่าใจมีความฝักใฝ่ อยากเรียนรู้ บอกญาติโยมเสร็จสับเรียบร้อยโยมก็ช่วยกันส่งค่ารถให้คนละ10-20 บาทก็มีปัจจัยไปประมาณ 1,000 กว่าบาทนะ ในปีนั้น ก็นำปัจจัยโยมก็ขึ้นรถประจำทางไป แล้วก็ไปอบรมโอ้ดีมากเลยนะโครงการนี้ดีมาก อาตมาภาพเองก็ได้ไปสัมผัสเขาได้มีเทคนิคการพูดการโฆษกการประชาสัมพันธ์การใช้ ทักษะ นะการใช้ปฏิภาณไหวพริบนะการสอนการ พูดลีลาท่าทางต่างๆสมัยแต่ก่อนเนี่ยอาตมาจะพูดเร็วกว่านี้นะพูดเร็วกว่านี้ ก็คือเคยฝึกการพูดเร็วมามากนะ ลักษณะของการพูด การบรรยายการโฆษก การประชาสัมพันธ์ ถ้าเรายืนพูดอยู่กับที่ ก็สามารถพูดได้ ตามอัธยาศัยของเรา และก็สภาพของ ญาติโยมที่มานั่งเรียกว่าบรรยากาศที่เราเห็นแต่ถ้าประชาสัมพันธ์กับรถเนี่ยจะต้องพูดเร็ว นะพูดเร็ว ก็มีการฝึกแล้วก็หัดใช้ปฏิภาณไหวพริบหยิบตรงไหนได้ก็สามารถนำมาพูดมาคุย ให้มีความแตกฉาน นะอย่างนั้น อาตมาภาพเองก็ไปเห็นเสร็จโอ้ดีมากเขาสอนดีมาก มีพระสนใจมาทั่วประเทศเลยมาทั่วทุกภาคทุกทิศ ก็มาอยู่รวมกันนี่มากมายไม่รู้วันนั้นกี่ร้อยรูปนะ เยอะมาก ทีนี้เขาก็แบ่งชุดก็คือแบ่งเป็นจังหวัดแบ่งเป็นภาคใครอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็แบ่งจากจังหวัดแล้วก็ไปภาคก็ตัดสินกันมาเรื่อย มาจนถึงกระทั่ง เหลืออยู่4ภาคก็คือภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางนะ อาตมาภาพนี่ก็ ถูก คัดเลือกผ่านทุกรอบเลยแล้วทุกรอบที่คัดเลือกมานี่โชคดีมาก เป็นหมายเลขหนึ่งจำได้ตอนนั้นตัวเองใส่เบอร์ หมายเลข53ในการอบรมพอถึงเวลาเราจะต้องแข่งในจังหวัดของเราก่อนนะจังหวัดบุรีรัมย์มีกี่รูป จังหวัดนครราชสีมามีกี่รูปนะแข่งภายในจังหวัดเสร็จแล้วก็เมื่อขึ้นมา เป็นตัวเลือกต้นๆเสร็จแล้วก็ ขึ้นมาแข่งสู่ในระดับภาคแล้วก็คัดเอา ในภาคของเรามีกี่รูปที่มาฝึกอบรมและแข่งขันในปีนี้ แล้วก็คัดมาประมาณตอนนั้นก็รู้สึกว่าภาคอีสานก็มีอยู่ประมาณ น่าจะ3รูปนะ ภาคอีสาน3รูปที่ เข้าสู่ประกวดรอบตัดเชือกนะ ถึงเวลาประกวดก็ตอนนั้นมันค่อนข้างจะไม่ค่อยประมาทแล้วแหละคิดว่าตนเองก็คงจะ คุ้นเคยกับไมค์ที่ได้มีโอกาสพูดคุยบรรยายสนทนากับญาติโยมอยู่ที่ วัดบ้านจบูนะอำเภอด่านขุนทด ก็ไปเห็นเทคนิคเห็นลีลาท่าทางต่างๆแต่ก็โชคดีมากได้เห็นพระ ที่เราให้ความเคารพศรัทธานะไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพยอมพระเดชหลวงพ่อ หลายรูปเลยที่อาตมาภาพมีความศรัทธาท่าน ได้ไปเห็นตัวจริงของหลวงพ่อพยอมที่เคยฟังแต่ในเทปมาชอบหลวงพ่อมาก ไปเห็นหลวงพ่อแบบ จะพูดในลักษณะข่าวตัวเป็นๆนะก็รู้สึก ภูมิใจ นะไปเห็นหลวงพ่อเคยเห็นแต่ในทีวีนะ เห็นหลวงพ่อท่านบรรยายทำเก่งมากพอไปเห็นเสร็จหลวงพ่อท่านก็มีเมตตาท่านก็ แนะนำแนวทางให้แก่ พระที่ท่านมาฝึกอบรมในขณะนั้นอาตมาภาพก็ได้เลยเห็นพระมีชื่อเสียงในขณะนั้นก็หลายรูปที่ตนเองมีความชื่นชอบและก็ศรัทธานะ มาถึงวันแข่งขันเขาก็จัดการประกวดรอบตัดเชือกก็มีกรรมการอยู่ข้างหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งหลังเขาก็มีการ กรรมการเขาจะดูทุกอย่างเลยการขึ้นการจับไมค์การขึ้นต้นการลงท้าย แต่ว่าในการแข่งขันวันนั้นก็คือว่า จับได้เรื่องอะไร คุยเรื่องนั้นเลย ไม่ใช่ได้ต้องไปเตรียมเรื่องมาอย่างนี้ไม่ใช่คือเป็นการใช้ปฏิภาณไหวพริบโดยเฉพาะเลย นะถึงเวลาก่อนที่เราจะ ได้มา กล่าวในการแข่งขันบรรยายธรรมตรงนั้นก็เดินมาเสร็จแล้วก็จับฉลากก่อนจับได้เรื่องบุญเรื่องบาปหรือเรื่องกรรมเรื่องของความกตัญญูหรือเรื่องราวต่างๆอะไรก็ตามเรื่องบุญกฐินผ้าป่าแล้วแต่ใครจะจับได้ ตอนนั้นอาตมาภาพก็จำไม่ได้ว่าจับได้เรื่องอะไรนะพอจับได้เสร็จปั๊บ ยืนพูดเลยพอจับได้เสร็จกรรมการบอกว่าเรื่องสมมุติว่าเรื่องบุญ แล้วก็จากนั้น ถึงเวลาเราก็เดิน ไปข้างหน้าแล้วก็ ไปยืนพูดไม้ที่เขาจัดไว้นะ ก็ไปยืนเสร็จเขาก็ดูท่าทีลีลาต่างๆแล้วก็การพูดการจาปฏิภาณไหวพริบ ใครสามารถที่จะหยิบเรื่องราวต่างๆนำมากล่าวเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มีอุทาหรณ์สอนใจมีการ ลงท้ายมี ความไพเราะเพราะพริ้งบ้างไหมยังไงแบบไหนเงี้ย เสร็จสับเรียบร้อยก็ ปรากฏว่าสรุป อาตมาภาพก็ฟลุกนะได้รางวัลชนะเลิศที่1โอ้ดีใจมากนะดีใจมากแล้วก็ นั่นก็เป็นบันไดขั้นแรกที่ ตัวเองนั้นได้ประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็น สามเณร รูปเดียว ในการแข่งขันในปีนั้นนะ ในภาคอื่นเขาส่งพระมาเป็นพระนะอาตมาภาพเป็นสามเณรแต่อายุ19ปีแล้ว ดีใจมากพอ ลงจากการแข่งขันมาเสร็จ เดินผ่าน พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ที่อยู่ภาคอีสาน นะนั่งเรียงกัน ยาวไกลมากพอเดินผ่านรูปนั้นก็ จกเงินให้รูปนี้ก็ได้ถวายพระเครื่องบ้างอะไรบ้างเยอะมากละดูแต่ว่า ได้นำพระเครื่องมามอบให้ญาติโยมที่ได้ถวายปัจจัยให้อาตมาภาพมาแข่งขันมาอบรมมาเสาะแสวงหาความรู้ นั่นก็ ถือว่ามีความสุขมากนะได้ไปท้าทายกับชีวิตทีนี้ก็อยู่มา บ้านเจบูก็วัดบ้านเจบูก็ได้สร้างคุณงามความดีนำพาญาติโยมประพฤติปฏิบัติแล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงตรงนี้ อดีต ท่าน เจ้าคณะอำเภอด่านขุนทดนะอดีต นะท่านมรณภาพไปแล้วนะ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าเอ้าสามเณรท่านสร้างชื่อเสียงมาเดี๋ยวจัดปฏิบัติธรรมไม่ต้องกลัวเลยให้สามเณรท่านเป็นประธานเองไปเลยท่านพูดแล้วท่านก็มีเมตตามาอบรมแล้วก็มีเมตตามาให้กำลังใจอาตมาภาพ ตอนนั้นก็ได้สร้างชื่อเสียง แล้วก็ญาติโยมก็ฉลองกัน นะ ได้มีการ รดน้ำได้มีการเปลี่ยนผ้าจีวรอันนี้ก็เป็นเรื่องของโยมเขาจัดตัวเองก็ไม่ได้รู้หรอกนะแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ อดีตเจ้าคณะอำเภอนะท่านเมตตาสูงมากนะอาตมาภาพต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ จัดปฏิบัติธรรมทุกครั้งหลวงพ่อก็มีเมตตาทุกครั้งเลยนะแล้วก็ ท่านคงจะได้ทราบนะรู้ว่าสามเณรรูปนี้ ไปแข่งขันไปประกวดมาอะไรยังไงแบบไหนนะ พระผู้ใหญ่ท่านก็คงจะรู้กันนะ ทีนี้ก็จัดปฏิบัติธรรมเป็นครั้งแรกในหมู่บ้านจบูในวัดบ้านจบูเลยที่ได้มีการจัดปฏิบัติธรรม ต่อมาก็มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านทีนี้คุณโยมจันเนี่ยเลือกผู้ใหญ่บ้านมา2 ครั้งแล้วไม่ติดเลยไม่ติดผู้ใหญ่ พอมาครั้งนี้แกก็ลงเลือกผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านก็พากันพูดเลยเอาพวกเรา ปีนี้เราลงเลือกไอ้จันเด้ออันนี้เป็นคำพูดของคุณโยมท่านหนึ่งซึ่งท่าน อาวุโสตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วนะก็คือคุณโยม ขอสงวนนามก็แล้วกันนะ ท่านบอกว่าพวกเองก็พากันเลือกไอ้จันเด้อ เนี่ยท่านนำเนนมาเนนก็ไม่ใช่เนนลิงเนนข้างมาก็มาสั่งคุณงามความดีให้หมู่บ้านเองอย่างงั้นพวกเอง พากันเลือกไอ้จันเด้อเนนก็จะได้อยู่กับเองไปนานๆคุณโยมแม่ใหญ่ท่านหนึ่ง ทีนี้ก็วันเลือกตั้ง ผลปรากฏว่าคุณโยมผู้ใหญ่จันเนี่ย โอ้โหชนะขาดลอยเลย คะแนน ไม่ติดฝุ่นเลยห่างกันชนิดแบบประเภทไม่รู้กี่เท่า สมมตินะคุณโยมผู้ใหญ่จันได้สมมตินะได้100หมายเลข2ได้ประมาณ14 15นะ อาตมาภาพเองก็เห็นว่าโอ้โหชาวบ้าน ลงเลือกให้กับคุณโยมจันเป็นผู้ใหญ่บ้านถึง2 สมัยด้วยกันนะ ต่อมาก็ อาตมาภาพก็ ต้องมาศึกษาเล่าเรียนต่อนะที่ตนเองเรียนมาตอนเป็นสามเณรนะก็ มีโอกาสได้ เรียนมาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรแล้วแหละบาลีนะพอมาตรงนี้ก็หยุดเรียนไปพักหนึ่งก็กลับมาเรียนใหม่ โยมก็ร้องห่มร้องไห้เสียดายนะแต่ก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปศึกษาเล่าเรียนต่อนะแล้วก็เรียนมาจนถึงปัจจุบันนี้จบเรียนธรรม4ประโยคปริญญาโท นะแล้วก็ นักธรรมเอกก็จบตั้งแต่เป็นสามเณร นี่ก็คือชีวิตของ พระมหาพุทธนะก็จะมาถึงวันนี้ได้แล้วก็ภูมิใจได้ ร่วมสร้างวัดกับญาติโยมนะโดยเฉพาะวัดห้วยยาง ตำบลหินดันอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานี่ก็ถือว่าทุ่มเทหัวจิตหัวใจร่วมกับญาติโยม ยิ่งได้ อยู่ในดงของความสามัคคีของญาติโยมการสร้างวัด ก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามมีพระสงฆ์ ได้มาอยู่ประพฤติปฏิบัติแล้วก็มีสถานที่นำพาญาติโยมสร้างคุณงามความดีอันนี้ภูมิใจมากแล้วก็มีหลายวัดที่ตนเองได้ ไปร่วมบูรณะซ่อมแซม แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตนเองนั้นได้ ฝากผลงานไว้ในพระพุทธศาสนาและก็ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ตรงนี้ก็ถือว่าภูมิใจ ได้สร้างคุณงามความดีถวายเป็นพุทธบูชา นะอย่างนั้นการที่ได้มีวันนี้ได้ถึงวันนี้ได้ก็เพราะ หลวงปู่โฮมนะ คำนิยามที่ท่านได้ยินบ่อยๆว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้ แต่สำหรับอาตมาภาพก็มีวันนี้เพราะหลวงปู่ให้มานะท่านก็มีเมตตานำอาตมาภาพมาฝากที่ วัดใหม่อัมพวันนะแล้วก็ได้บทเรียนเขียนอ่านได้เสาะแสวงหาความรู้แล้วก็ มีความท้าทายในชีวิต แล้วก็ได้เจอเรื่องราวมากมายที่ ถาโถมโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตจิตใจของตนเอง แล้วก็ได้เรียนรู้กับปัญหาได้แก้ไขปัญหา มีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นรสชาติของชีวิต แล้วก็ถือว่า ชีวิตเรานี่ก็คุ้มค่าแล้วนะ ได้สร้างคุณงามความดีแล้วก็ได้อยู่มาจนถึงวันนี้ ก็ภูมิใจ นี่ก็คือ เรื่องราวต่างๆที่อาตมาภาพได้กล่าวนะเล่าสู่กันฟังก็คือ มีวันนี้ ได้ก็เพราะหลวงปู่โฮมและก็อีกมากมายหลายรูปที่ได้สนับสนุนได้มีเมตตาต่ออาตมาภาพ ก็ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกรูปนะครับ ก็ขอ เจริญพร